มาปิดท้ายกันที่ข่าวของน้องอิงฟ้าวราหะนะครับล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าเป็น Top of the Town เลยนะครับในโลกโซเชียลนะครับหลังจากน้องอิงฟ้าวราหะนะครับโดนค่ายเพลงเก่านะครับฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้งเลยนะครับเมื่ออิงฟ้าวราหะนะครับมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง นะครับถูกค่ายเพลงเก่าฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ
อื ม
ทางด้านของคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับว่าหมายศาลจากคุณยายมาถึงแล้วอลังการพอสมควรแล้วก็มีแฮชแท็กนะครับอิงฟ้ามหาชนและก็บอกว่าข้อมูลตอนแรกเนี่ยที่ข่าวออกว่า หนึ่งพัน ล้านเนี่ยเป็นข้อมูลที่ผิดข้อมูลที่ถูกเนี่ยคือ หนึ่งพันสองร้อย
อืม
ล้านนะครับและที่สำคัญเลยนะครับงานนี้นะครับอิงฟ้าเนี่ยก็ได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของเจ้าตัวด้วยนะครับสำหรับประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
ต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนพอสมควรเลยสำหรับนางงามตอนนี้ถือว่าเป็นนางงามที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะครับสำหรับน้องอิงฟ้าวราหะนะครับแล้วก็กรณีนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็เป็นห่วงเป็นใยน้องอิงฟ้าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเธองานค่อนข้างที่จะเยอะคุณผู้ชมนะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดของการชี้แจงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของทนายสาครนะครับที่รับดำเนินการในเรื่องราวของคดีที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของพี่ณวัฒน์
ค่ะ อื ม ค่ะ
อิสระไกรศีลเองนะครับที่ออกมาโพสต์ผ่านทาง อินสตาแกรมนะครับหรือสตอรี่ส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นของน้องอิงฟ้าวราหะคุณผู้ชมนะครับสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเอาจริงๆช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าน้องอิงฟ้าเนี่ยมีทั้งงานพรีเซนเตอร์และยังต้องเตรียมตัวที่จะไปประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์อีกคุณผู้ชมช่วงประมาณปลายปีนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับสำหรับเรื่องราวคดีดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะครับให้ทุกอย่างเนี่ยคลี่คลายไปในทางที่ดีคุณผู้ชมนะครับ
อืม ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยเห็นน้องบอกว่าต้องถึงขั้นที่ต้องพบจิตแพทย์ด้วยนะเพราะบางทีเนี่ยเราปรับจูนความคิดไม่ทันไงคุณผู้ชมเพราะมันมีหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมๆกันงานก็ต้องทำประเด็นดราม่าก็ต้องเกิดขึ้นแต่เอาจริงๆแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเลยตั้งรับมันให้ดีคุณผู้ชมนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องอิงฟ้าอย่างแน่นอนคุณผู้ชมนะครับรวมถึงใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวเหตุการณ์ดังกล่าวของคดีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยทนายสาครเนี่ยเขาจะก็จะอัปเดตผ่านทาง
อืม อืม
Facebook นะครับให้ เอฟ ซี ของน้องอิงฟ้าหรือว่า เอฟ ซี ของแฟนคลับ Miss Grand Thailand เนี่ยได้ทราบกันสำหรับรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมทางรายการของเราก็เป็นกำลังใจให้น้องอิงฟ้าด้วยและกันให้ทุกอย่างเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
อืม ใช่ค่ะนะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าอิงฟ้าเนี่ยตอนนี้คือฮอตมากนะคุณ
เนาะ ฟีเวอร์มาก
งานก็คือเหมือนตารางก็คงเต็มทั้งเจ็ดวันน่ะนะคะแล้วก็เห็นก่อนหน้านี้เนาะคือพอเราทำงานหนักขนาดคุณแม่ป่วยช่วงหนึ่งก็แบบว่าน่าสงสารนะไม่ได้ไปแบบว่าดูแลคุณแม่แต่ตอนนี้คุณแม่ก็ดีขึ้นแล้วหลังจากที่มาคอนเสิร์ตนะคะคอนเสิร์ตที่จัดไปนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีประเด็นเนี่ยดราม่าเกี่ยวกับเรื่องคดีความอีกเนาะ
อืม ใช่ ครับ อืม ใช่ให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีคุณผู้ชมนะครับอ่ะ
ส่งกำลังใจนะคะ
อ่ะขอปิดท้ายนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ อะไร
สำหรับอีกหนึ่งคู่คู่นี้ก็น่ารักมากคุณผู้ชม
ค่ะ
ไป โกอินเตอร์เหมือนกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับน้องบิวกินแล้วก็น้องพีพีนะครับงานคอนเสิร์ต
อุ้ยชอบ
Summer Sonic คุณผู้ชม
ค่ะ
ต้องบอกว่าแฟนคลับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆเลยเห็นไหม
อื
น่ารักมากเนี่ย
ม
เก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมกัน
โอ
ถือ้ว่าตอนนี้เนี่ยศิลปินไทยเนี่ยโด่งดังไกลไปทั่วโลกเลยนะ คู่นี้เนี่ยฉันชอบนะชอบในเรื่องราวความรักของทั้งคู่ที่เขามีต่อกันน่ะตั้งแต่วันแรกจนถึงณปัจจุบันคุณผู้ชมคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาเติบโตไปพร้อมกันแล้วก็เดินเคียงข้างกันแล้วก็ไปจนถึงวันที่เขาประสบความสำเร็จด้วยกันมันเป็นมิตรภาพที่แบบว่าดูแล้วมันรู้สึกประทับใจ
อ่า เนาะ
นะครับ
อ่ะจริงๆก็เป็นเป็น moment นะคะที่ก็เรียกว่าเขาสำเร็จไปพร้อมกันจริงๆเนาะนะคะการตอบรับคือต้องบอกว่าแฟนๆนะหลายประเทศเหมือนกันนะชื่นชอบมากๆเลยบิวกิ้นพีพีนะ
อืม เดี๋ยวปีหน้า
ไปไหน
จะส่งน้องฝน
ไปทำอะไร
ให้มีคู่จิ้นด้วยเหมือนอิงฟ้าชาลอต
จิ้นอะไร อุ้ยเป็นคู่จิ้นยังไง
เป็นคู่จิ้นหยินหยาง
ว้า
เดี๋ยวต้องหา
พักก่อน
น้องฝนเป็นหยินแล้วเดี๋ยวจะต้องหาหยางมาคู่กับน้องฝน
ว้า ยตายแล้วจะเข้ากันได้ไหมล่ะแม่
นะ ได้
หรอ
ใช่ขั้วบวกขั้วลบต้องเข้ากันได้ลูก
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบนะมันเนื้อ่เพลงเลยอ่ะ
นะ ใช เออนะครับ